ผมไม่รู้อ่ะขอให้มันซื้อเรือบ้านได้ก็พอ ฉันอยากจะแทงปลา
เออ คุณจะให้เราเท่าไหร่เหรอครับ
เย้
เย้ ดีนะที่เนื้อชิ้นใหญ่เราได้เงินเยอะแล้วมาซื้อเรือได้
ไปกันเถอะเพื่อน ฉันรอคอยเวลานี้มานานแล้วนะ
ว่าแต่นายจะใช้อะไรตกปลาเหรอเพื่อน
โอ้ก็บอกอยู่ว่าแทงปลาไม่ได้ตกปลา
เอา
โอ้ลุยโลดลุยโลดเล็งเล็งหา โอ้ยเจอตัวแล้ว yes ใส่ไว้ในนี้หาต่อดีกว่า โอ้เจออีกแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแทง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  โอ้โอ้ไหลมาเทมาโอ้ อุ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย หืม มือ